Welcome back T K Studio วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือ Sikorsky M H ห้าสิบสาม E Sea Dragon เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจเฉพาะด้านที่หายากและซับซ้อนที่สุดของกองทัพ โดยเฉพาะงานกำจัดทุ่นระเบิดทางทะเล การยกสิ่งของหนักและการสนับสนุนปฏิบัติการทางยุทธวิธีที่สำคัญ Sikorsky M H ห้าสิบสาม E Sea Dragon นั้นเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดจากตระกูล ซี เอช ห้าสิบสาม ของบริษัท Sikorsky Aircraft ซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกด้านการผลิตเฮลิคอปเตอร์หนักที่แข็งแกร่ง เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกนำเข้าประจำการกับกองทัพเรือสหรัฐตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และแม้ว่าจะผ่านเวลามาหลายสิบปี แต่จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า มันก็ยังคงทำหน้าที่สำคัญในหลายภารกิจ เนื่องจากไม่มีเฮลิคอปเตอร์รุ่นใดที่สามารถแทนที่ขีดความสามารถพิเศษของมันได้ เอ็ม เอช ห้าสิบสาม E Sea Dragon มีขนาดใหญ่ยักษ์ความยาวเกือบ สามสิบ เมตร และโรเตอร์หลักที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางราว ยี่สิบสี่ เมตร ทำให้มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถยกของหนักได้มากที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก น้ำหนักขึ้นบินสูงสุดมากกว่า สามสิบสาม ตัน นั่นหมายความว่ามันสามารถบรรทุกทุ่นระเบิดหนัก ยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ หรือแม้แต่ทำการลำเลียงกำลังพลจำนวนมากได้พร้อมกัน ในด้านเครื่องยนต์ เอ็ม เอช ห้าสิบสาม อี ใช้เครื่องยนต์ Turboshaft General Electric ที หกสี่ จี อี สี่ หนึ่งเก้า จำนวน สาม เครื่องยนต์ ซึ่งแต่ละเครื่องสามารถผลิตกำลังได้ประมาณ สี่พันสามร้อยแปดสิบ แรงม้ารวมแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน แรงม้าขุมพลังมหาศาลนี้ทำให้มันสามารถบินขึ้นจากพื้นพร้อมน้ำหนักบรรทุกมหาศาล และยังสามารถปฏิบัติการในสภาพอากาศและภูมิประเทศที่หลากหลาย หนึ่งในภารกิจหลักของ Sea Dragon คือการกำจัดทุ่นระเบิดทางทะเลเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถลากอุปกรณ์กำจัดทุ่นระเบิดขนาดใหญ่ในทะเล เปิดเส้นทางปลอดภัยให้กับกองเรือรบสหรัฐ ซึ่งเป็นภารกิจที่มีความสำคัญสูงมากในสงครามทางทะเล และด้วยความแข็งแกร่งของเครื่องยนต์และโครงสร้าง มันสามารถทำงานนี้ได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพเรือสหรัฐยังคงใช้ เอ็ม เอช ห้าสิบสาม อี อย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีโครงการเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ๆแต่ก็ยังไม่มีรุ่นใดสามารถทดแทนความสามารถเฉพาะของมันได้ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกใช้งานในหลายพื้นที่ ทั้งการลาดตระเวนการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมและแม้แต่ภารกิจพิเศษที่ต้องการการขนส่งสิ่งของหนัก ในด้านสมรรถนะ เอ็ม เอช ห้าสิบสาม E Sea Dragon สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินราว หนึ่งพัน กิโลเมตร หากติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถปฏิบัติการได้นานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงใหม่ ทำให้มันเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติการในทะเลเปิดหรือพื้นที่ห่างไกล หากเปรียบเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป เอ็ม เอช ห้าสิบสาม อี ถือว่ามีขนาดใหญ่และบรรทุกได้มากกว่าหลายเท่า เฮลิคอปเตอร์ลำนี้สามารถบรรทุกกำลังพลได้กว่า ห้าสิบห้า นายพร้อมอุปกรณ์หรือจะเลือกบรรทุกยานพาหนะและอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่แทนก็ได้ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้มันถูกเรียกว่า มังกรทะเล ที่แท้จริงเพราะสามารถทำงานทั้งบนบกและในทะเลได้อย่างครอบคลุม ในเรื่องราคาปี สองพันยี่สิบห้า การประเมินราคาของ Sikorsky เอ็ม เอช ห้าสิบสาม อี Sea Dragon มีความแตกต่างกันตามการปรับปรุงและการบำรุงรักษา เนื่องจากเป็นเครื่องที่มีการผลิตมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อน ราคาต่อเครื่องหากคำนวณในมูลค่าปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และการอัปเกรดที่ติดตั้งเพิ่มเติม แม้จะไม่ใช่ราคาถูกแต่เมื่อเทียบกับความสามารถในการขนส่งและภารกิจเฉพาะ มันยังถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับกองทัพ หนึ่งในจุดเด่นของ เอ็ม เอช ห้าสิบสาม อี ก็คือความสามารถในการบินในสภาพอากาศที่เลวร้าย เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อคลื่นลมแรง ความชื้นและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของทะเล เครื่องยนต์ที่ทรงพลังและโครงสร้างที่แข็งแรงทำให้มันยังคงเชื่อถือได้ในทุกสภาพ ในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพเรือสหรัฐยังคงบำรุงรักษาและปรับปรุง เอ็ม เอช ห้าสิบสาม อี อย่างต่อเนื่องรวมถึงการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ระบบนำทางที่ทันสมัยและการปรับปรุงด้านความปลอดภัย เพื่อยืดอายุการใช้งานของมันให้นานที่สุด เนื่องจากการจะพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ใหม่ที่สามารถทดแทนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นยังคงเป็นเรื่องยากและต้องใช้เวลานาน เมื่อพูดถึงการปฏิบัติการจริง เอ็ม เอช ห้าสิบสาม อี ได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งมาแล้วหลายครั้ง ทั้งในสงครามอ่าวเปอร์เซียสงครามอิรักและปฏิบัติการในอัฟกานิสถานมันถูกใช้ทั้งในการขนส่งอุปกรณ์หนัก สนับสนุนกำลังรบ และช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติในหลายประเทศ ความหลากหลายในการใช้งานทำให้มันเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงคุณค่าที่สุดของกองทัพสหรัฐ นักวิเคราะห์ทางทหารหลายคนมองว่า แม้จะมีเฮลิคอปเตอร์ใหม่ๆ เช่น ซี เอช ห้าสิบสาม เค King Stallion ที่มีสมรรถนะสูงขึ้นและเทคโนโลยีทันสมัยกว่า แต่ เอ็ม เอช ห้าสิบสาม อี Sea Dragon ก็ยังคงมีบท